สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับผม NWC วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเล่นเกม Ninja Master นะครับ ไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกไหม <laughs> ถ้าไม่ถูกก็ขออภัยนะครับ เกมนี้ก็จะเล่นง่ายๆเลยนะครับ เอาไว้เล่นคลายเครียดนะ อ่า เขาก็จะให้เราลากนิ้วนะครับ ไปตามจุดต่างๆ ที่มีศัตรูอยู่ อันนี้ก็จะมีไอเทมนะครับ ด่านที่ ยี่สิบหก นะครับ เราก็ไปเอาไอเทมก่อนเลย เอา ไม่ใช่นะ เราต้องผ่านเขา เพื่อเราจะเอาของไปยิงศัตรูตัวนี้ เราก็ช่วย อ่า อันนี้น่าจะปลดล็อกไอเทมนะ แล้วก็พอเราจบ quest ตามด่านแล้วนะครับ เขาก็จะให้ Energy หรือว่าเหรียญมานะ หรือว่าคัมภีร์ อ่า ผมจะเรียกว่าเป็นคัมภีร์นะครับ เราก็จะได้คัมภีร์บวกมาเยอะเลยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ อ่า ถามว่าคัมภีร์นี้เอาไปแลกตรงไหน เขาจะมาตรงนี้ครับ เห็นรูปหน้ากากไหม อ่า หน้ากากนินจานะครับ เรากดเข้าไปเลย เขาจะมีให้เลือกนะครับ มีแลกนินจา อ่า เขาจะเรียกว่าอะไรนะ อ่า skin นะครับ skin ตัวละคร เราสามารถเปลี่ยนได้นะ มีนินจาเต่าด้วยนะ มี อ่า นันโตะด้วยนะ โอ้ มีเยอะอยู่นะ ก็ประมาณ เก้า สิบ กว่านะครับ สิบ กว่า skin เอาง่ายๆมี skin ใหม่เพิ่มมาเป็น เก้า skin แล้วกัน เพราะว่า skin ตัวที่เขาให้มาอยู่แล้วอะ skin ฟรีก็มีอยู่แล้วไงครับ <laughs> ก็เลยเป็น สิบ skin แล้วกันนะ จะพูดให้งงทำไมเนาะ อืม <laughs> พูดเองงงเองซะแล้ว ไม่ได้งงหรอก พูดให้ท่านผู้ชมมางง อ่า แล้วเขาก็จะมีมีดนะครับ ไอไม่ใช่มีด อ่า ดาวกระจายนะครับ ก็จะมีให้เลือก ก็จะมีเชือกด้วยนะ เปลี่ยน skin เชือกนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ อ๋อ ที่ใช้ point ซื้อ ใช้คัมภีร์ซื้อนะครับ แล้วก็มาตรงที่สามขีด เราจะดูด่านนะครับ ว่าเราเล่นถึงด่านไหนแล้ว นี่นะครับ กดไปเลย ก็จะมีให้ถึงด่าน ห้าสิบ เลยนะครับ ถ้าน่าจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆนะ เพราะว่าเกมเพิ่งเปิดตัวนะครับ เปิดตัวไม่นานเองนะครับ ตอนนี้ผมก็เล่นมาถึงด่านที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะ เราไปเล่นกันเลยด่านที่ ยี่สิบเจ็ด ปุ๊บ ด่านนี้เขาจะให้เราไปช่วยตัวประกันนะ เพราะว่าเราก็มาตรงนี้เลย ปุ๊บ ระวังเราตกโดนด้วยนะ อ่า ศัตรู <laughs> พอเราสังหารเสร็จเราก็จะหัวเราะแฮ่ๆนะครับ หัวเราะได้น่าเกรงขามมากเลย อันนี้เราก็จะ จัดการตัวนี้ เอาง่ายเราก็ไปเอาปืนก่อน อุ้ย แบบนี้เราเราตายนะ เอาใหม่ครับ เราต้องไปอย่างนี้ เอ้า ไม่ใช่ เราต้องไปเอาดาวกระจายกันสิ เอ้า ใช่ไหม โอ้ย จะเล่นเงื้อนะเพิ่งเพิ่งเล่นมา อ้าวทำไมไม่ อ่าดาวกระจาย จัดการตัวบนเสร็จแล้วเราก็ไปเอาปืน งับ แล้วเราก็ไปจัดการหัวหน้ามัน เอ้า เดี๋ยวนี้นะครับครั้งแรกแต่ผมจะเล่นงื้องักหน่อยเพราะว่าเล่น ไม่เก่ง เพิ่งโหลดมาเล่นนะครับ เอาง่ายงื้องัก <laughs> ซุบซ่ามไปหน่อย ครับด่านนี้ก็ยากอยู่นะ ผมยังเล่นยากเลย ต้อง ใจเย็นนะครับ เราก็ตรงนี้ เอาดาวกระจาย พอดาวกระจายเสร็จ ขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้มาเอาปืน เราก็ ไปเพิ่มผลตรงนี้ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ก็กดแชร์ แล้วคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆมาเล่นเกมไหนอีก รอติดตามเลยนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ